วันนี้มาทำข้าวผัดต้มยำเมกัน ดีกว่าข้าวผัดอเมริกันเยอะแต่รสชาติมันวิ่งไปทางคล้ายๆกันว่ะแต่มีความเปรี้ยวเผ็ดขึ้นมาเพิ่มขึ้นเฉยๆโคตรอร่อยเลยไม่ใช่ซอสผัดแต่มี
ใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
แต่มีขายนะ สวัสดีครับกับผม COOKKIMAO วันนี้มาทำข้าวผัดต้มยำเมกัน
ฮะ
งงอะ
คืออะไรวะ
ซอสต้มยำ บอกเลยว่าสูตรนี้โคตรเด็ดเดี๋ยวบอกสูตรให้ ปิ้ง ปั่นรวมกันเท่านั้นแค่นั้นจบปั่นละเอียดหน่อยถ้าอยากได้ละเอียดคืออยากได้ซอสเนียนๆเอาไปกรองพอดีว่าไปทำเมนูครอกเก้ต้มยำมาแล้วเหลือโคตรอร่อยเลยเลยต่อยอดมาทำข้าวผัดต้มยำเมกันโอ้โหมอไซค์ได้ยินเสียงป่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยินเสียงมอไซค์นะ
ไม่ค่อย ไม่เราดีไง
อะไรนะ
ไม่เราดีแล้ว
จะพังเลย มาแล้วก็ผมไปดูมานะไอ้ตามที่บอกว่าอะไรนะว้ายนี่ก็มาไม่หยุดเลยตามอาลีใช่ไหมมีมิกกี้ใช่ไหมหรืออ่านผิดวะ
มินนี่
มิกกี้มิกกี้ไดเนอร์อ่ะแล้วก็ไอ้ที่อาลีชื่ออะไรวะที่มันเป็นข้าวผัดอเมริกันแบบหรูๆมี meatball meatball อ่ะเออ Hungry อะไรเงี้ยเดี๋ยวดูของผมของแท้มาดูมีอะไรบ้างสะโพกไก่เบคอนพันไส้กรอกมาแล้วก็มีแฮมแล้วเดี๋ยวทอดไข่ข้าวผัดใส่ต้มยำรสชาติแซ่บๆหน่อยใช่ไหมไปใส่ซอสมะเขือเทศมันเลี่ยนไก่ทอดแบบอเมริกันเคยสอนแล้วปิ้ง
อ่าอ่าอ่า ฮังกี้ ถ้าปากจำไม่ได้เออ
ไปทำเลยไม่ต้องพูดลุย ไปเล่นแป้งเลยวะ โอ้โห มาครับทอดเลย ดูดิเกล็ดสวยงามปะ ถ้ารู้ทำอะไรไปดูกันนะครับ อืม ชิ้นเบ้งๆอย่างเงี้ยนะเมื่อก่อนไปกินข้าวผัดอเมริกันเป็นไง ได้น่องไก่ชิ้นหนึ่งแล้วมันคือแบบยิ่งบางร้านงกๆหน่อยนะให้น่องเล็กด้วยปีกบนนะ
น้องน้องไก่โง่ๆแห้งๆอ่ะ
แม่งแต่ว่าเขาก็ขายไม่แพงใช่ไหมมันเป็นราคาของอาหารตามสั่งเลยนะ
เออ
มันก็เลยขายไม่แพงไงวันนี้เรากินราคาแบบเต็มที่อ่ะให้คำนี้ดีกว่า ถ้ามีเวลาทอดไปเลย แต่ผมมีเวลา คุณดูดิ เหลืองทองวะ โอ้โหแน่นอนวะ ของแท้นี่ผมเอาเอาไปแช่น้ำเกลือก่อนแล้วนะเดี๋ยวเร่งไฟนิดนึงไม่อมน้ำมันแล้วก็เอาขึ้นได้เลยผัดข้าวครับมาเนย ยังมีความเป็นอเมริกันเบาๆเห็ด
ใส่ลูกเกดป่ะ
อะไรนะ
มีลูกเกดไหม
ลูกเกดอ่ะ
เออ
ข้าวผัดต้มยำบ้องนี่ใส่ไส้กรอกที่เหลือกับเห็ดนะ
อ๋อ
เพราะว่าเห็ดเนี่ยมันเข้ากับต้มยำผมว่า เบาไฟนิดนึง ใส่ซอสเลยครับ อ่า น่ากินนะพริกหน่อยไหม
ผัดพริกแกง
เดี๋ยวไม่เผ็ด
โอ้โห
เฮ้ยน้อยไปแต่กล้องกินเผ็ดกว่านี้
เผ็ดแล้วเผ็ดแล้ว
กูกินข้าวผัดอเมริกันยังไงวะกูอยากรู้จริงๆเลย <laughs> ว่าซอสไม่พอว่ะข้าวเยอะ อีกหน่อย เวลาเราคลุกข้าวพวกนี้นะถ้าเราเปิดไฟแรงเสร็จเพราะว่าเราไม่มีไข่กับน้ำมันเปิดไฟเบาๆมา ใส่แม่งให้หมดเลย ค่อยๆคลุกไป ถามผมว่าสีเหมือนข้าวผัดอเมริกันไหม เฮ้ยมันก็
ก็ใกล้เคียงนะได้อยู่
เออมันก็ชมพูเหมือนกันน่ะเอ้ยไม่ใช่แดงเหมือนกันน่ะแดงเป็นแกงพันแดงเลยว่ะ
เหมือนพริกแกงคลุกข้าวอ่ะ
<laughs> เฮ้ยอร่อยแน่นอนบอกเลย
เป็นไงได้ยัง
เรียบร้อยครับโคตรอร่อยซอสต้มยำเข้มข้นจัดจานดีกว่าไป โอ้ย โคตรอาหารเด็กอ้วนถ้าเกิดตามร้านคุณว่าขายเท่าไหร่วะ สี่ห้าร้อยได้นะ
กิน กินกี่คนก่อน
กินกี่คนก่อนผมถ้าสังเกตมาผมไม่เอาซอสเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าข้าวผัดเนี่ยเข้มข้นมากผมกล้าพูดเลยรสชาติเข้มข้นมากอ่ะลองดูนะ ดูไข่ดาวดินี่แบบอเมริกันป่ะ
ไม่
ไม่น่าใช่นะอ่ะลองเลยครับเจาะปื๊ดโอ้โหลงไปในข้าวผัดต้มยำต้มยำก่อน โอ้โหดูดิ แต่ข้าวผัดต้มยำมีความเข้มข้นสูงมากนะไป ดีกว่าข้าวผัดอเมริกันเยอะแต่รสชาติยังวิ่งไปทางคล้ายๆกันว่ะแต่มีความเปรี้ยวเผ็ดขึ้นมาเพิ่มขึ้นเฉยๆ มา กินกับ เบคอนพันไส้กรอก มาดูไก่อันนี้ไก่ขอแยกส่วนเลยนะ ตัดแล้วนะ
อืม
ชามโบ
อุ้ยแดงเลยข้างในอ่ะ
ชามโบไม่มีแดงโอ้โหชามโบ สูตรนี้นะก็คือสูตรการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะมันก็จะมีความฉ่ำแบบนี้นะผมว่าน่าจะร้อนนะดูจากควันแล้ว
ลองดู
เมื่อเรามาทำตามดูนะโคตรอร่อยเลยไม่ใช่ซอสผัดแต่มี
ใส่ใส่ได้ไหมใส่ได้ไหม
แต่มีขายนะ แต่ซอสต้มยำมันใช้ประโยชน์ได้อีกดูดิแยกออกมาตั้งไฟนิดนึงปั่นไว้แล้วตั้งไฟได้นะ ไก่ของเราจิ้มเข้าไป ปึ๊บโอ้โหซอสต้มยำ ร้อนไหม <laughs> น่าจะร้อนมาก ไปครับ
อร่อย
ร้อน นี่อร่อยจริง ซอสต้มยำสูตรนี้นะคุณเอาไปทำได้เลย ผมว่าผัดได้หลายอย่าง
สปาเกตตี้ก็ได้ไหม
สบายเฮ้ยอร่อยจริงว่ะผมชอบมากเลยสูตรนี้คือผ่านสุดๆดูครับ ไปเลย คือง่ายๆเลยว่าเพื่อนไปทำตามไปเลยข้าวผัดต้มยำอเมริกัน อย่าแผ่วอย่าแผ่วโอ้โหฟินฟินว่ะ ชื่นใจจริงๆเมนูเงี้ยเพื่อนๆอาจจะชอบนะทำง่ายๆนะไม่ต้องซีเรียสมากนะฝากเฮ้ยไม่ฝากแล้วว่ะเดี๋ยวนี้ เขาบอกว่าอะไรนะถ้าเกิดคนจะรักกันไม่ต้องพูดก็ได้เจอคลิปหน้าครับ